ขอเสียงหน่อยแล้ว โอเคเจฟพร้อมแล้ว
เอาละฮะถ้าเกิดพร้อมแล้ว
แฟน
ขอเสียงดังๆต้อนรับเจฟซาเตอร์
เพียงแค่หวังลึกๆให้เธอนั้นหันมา แล้วมองกันสักครั้งทุกคน ฉันนั้นยอมให้เธอทุกอย่างแม้เป็นได้เพียงแค่เงาเท่านั้น Baby it's you Baby it's you เงาดำที่เธอมองข้ามไป ข้ามไป ทำไม่ได้ยังไงเธอก็ไม่สนใจเพราะยังไงก็เป็นได้แค่เงา ทำไม It's baby it's you Baby it's you คนที่ฉันนั้นยอมให้ทุกทุกอย่างแม้เป็นได้เพียงแค่เงาเท่านั้น ที่เธอนั้นเกินไป แค่มองออกมาตรงนี้ฉันพอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณวันเสาร์ ขอบคุณที่มาร้องเพลงด้วยกันนะครับก็ ใจฟูทุกครั้งที่ได้เจอพวกคุณนะครับ ก็ ยินดีกับ Mellow นะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่รูปแบบการเป็นแพลตฟอร์ม network เต็มตัวแล้วนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสเจฟมาร้องในงานนี้นะครับเพราะว่าเจฟอยากเจอคุณวันเสาร์ครับ เสียดายวันนี้มาร้องแค่เพลงเดียว แถมให้แถมให้ฮุกหนึ่งได้ไหม อย่าบอกว่ารักให้เธอได้รู้ ว่าก่อนจะนอนก็คิดถึงอยู่ แล้วเมื่อไรเธอจะได้รู้ความจริงในใจที่ยังซ่อนอยู่และฉันต้องรออีกกี่พรุ่งนี้เพราะว่าวัน ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจฟซาเตอร์ น้องเจฟคุยกับพี่ก่อนอยู่ข้างใน หาพี่จริงๆเลย เอางี้ดีกว่าให้น้องเจฟอวยพร Mellow POP ของเราหน่อย เพราะว่าตอนนี้เราย้ายแพลตฟอร์มมาเป็นออนไลน์หมดแล้วด้วย
ครับผมก็จริงๆเราก็อยู่กันมานาน
ครับผม
นะครับผมจะก็ไปขึ้นบ่อยมาก
จริงจริง
นะฮะก็สิ่งที่อยากอวยพรก็คืออยากให้เป็นแบบกำลังที่เข้มแข็งของวงการเพลงของไทยต่อไปครับผมแล้วก็ยินดีด้วยที่ตอนนี้ก็เรียกว่าแพลตฟอร์มแบบว่าเหมาะกับยุคตอนนี้มากๆครับผม
อืม อืม ครับ
อื
อย่างนี้แฟนๆเขาอยากจะรู้ด้วยวันนี้มารอกันตั้งแต่บางคนมาตั้งแต่เช้าเลยนะ
ม จริง
มารอเจฟตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสิบโมงเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนๆเนี่ยรอคอยต้อนรับคุณเยอะมากมายขนาดนี้ครับคุณเจฟครับ
ค่ะ
ผมอะ <laughs> ผมแอบส่องแท็กอยู่ตลอดนะครับผมเห็นทุกคน
เออ อ่าอ่า
นะฮะก็คือจริงๆแบบเอ่อเชื่อว่าทุกคนมาจากที่ไกลๆกันแหละนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ขอบคุณที่มานะฮะแล้วก็ขอบคุณที่มาร้องเพลงด้วยกันเพราะว่าถ้ามาร้องคนเดียวคงคงจะเหงาอยู่
อ๋อ
อ่
นะฮะ
เอ
า
ครับผม
อเออ
วันนี้ทุกคนช่วยกันร้องเสียงดังมากจริงๆเนาะ
ใช่ นอกจากนั้นนี่คือทีมหน้าจอ
ไม่รู้จะแทน
ทีมหน้าจอที่อยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้ที่ดูกันได้ทั่วโลกตอนนี้เขาแบบทักเข้ามาเจฟเจฟเจฟมาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เจฟยังไม่ได้ทักทายทาง โซเชียลของเราหน่อยเลยครับ
Say hi ก่อน
สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับ Hello this is me Jeff Satur
Yeah yeah
ขอบคุณมากเลยค่ะเจฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะเจฟครับขอบคุณมากจริงครับที่ให้เกียรติมา
ขอบคุณค่ะ
Mellow POP กับเรา